สวัสดีค่ะพบกับช่อง GamBoon Studio นะคะ วันนี้นะคะหนูจะมารีวิว
Kyoro-Chan
<laughs> หนูก็จำไม่ได้เหมือนกัน
นก Kyoro-Chan ค่ะเป็นแบบครบรอบ50ปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันจะเป็นสีทอง
นี่หน้ากล่อง เออใช่เป็นสีทองด้วยอ่ะลองดูที่รีวิวข้างในกล่องหน้าตากล่องเป็นยังไงบ้าง หน้าตากล่องเป็นอย่างนี้เนาะ อืมด้านหลังอ่ะ
อุ้ยอันนี้มันมีคำพูดด้วยนี่
เออใช่ มีเสียงด้วยนะแต่เราต้องใส่ถ่านด้วยนะ
แล้วเราใส่ถ่านยัง
ยังค่ะเดี๋ยวเรามาใส่ถ่านด้วยกันค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะเธอแกะก่อนเลยเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมถ่านให้ก่อนนะ
ได้เลยค่ะ แกะ เอาตัวออกมาด้วยเลยไหมคะ
ออกมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้มีหลายสีมากเลยอะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีสีทอง
คุณพ่อมี
นี่คือสีแรกที่
เออ
สีแรกที่มันโคตรอันนี้
สิ่ง ตอนแกะออกมาก็เป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมอุ้ยฝาหลุด
เฮ้ยฝาหลุด
ใช่
แล้วข้างในฝามีอะไรด้วย ตก
ข้างในฝาข้างในตัวน้องมันก็จะมีของอะไรอย่างนี้พี่ดูที่ข้างในมีอะไรบ้าง
ข้างในมี ตัวนกกับ ตัวนกจิ๋วกับลูกบอลเป็นสี
อือหือ
น้ำตาลนะ นี่
โอเคแกะดูเลยไหมหรือว่ายังไง
แกดูเลยก็ได้
อ่า ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
มันเล่นยาก
มันเล่นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่ เป็ดแล้วเวลามันเล่นเขาเล่นอย่างนี้ไหม ใช่ไหมนี่ใช่ไหม ใช่ไหม ที่เขาเป็นของเล่นญี่ปุ่นน่ะ
อ๋อ
<laughs>
เนี่ยค่ะทุกคน <laughs>
จะได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
อึ๊บ วาย ทีนึงสิ
ไม่ค่ะ เดี๋ยวดีไม่ใช่แบบนั้น
ทำยังไงคะ
คือเราจะวางแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบนี้ แล้วพอโยนขึ้นไป เราก็ต้องทำให้ หัวน้องเนี่ยมาติดอยู่แบบนี้
อ๋อเหรอคะโอเคงั้น ไม่ได้ดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ โคตรโคตรยากเลย
อ่ะยากเนาะอ่ะโอเคชิ้นต่อไปอุ้ย
มันคือ เป็นรูปนกนะคะ มันเหมือนเลโก้เลย
เป็นรูปนกแล้วยังไงคะ
<laughs> นกสีทองด้วยนะ
เป็นรูปนก น้ำตาลเนาะ
แกะ
แกะดูสิ
ขอแกะบ้าง
ได้เลย
โอ้ตกใจหมด
เป็นไม้บรรทัด
เฮ้ยไม้บรรทัด ทุกคนนี่ เย่มีไม้บรรทัดเพิ่มแล้ว
ป่าชิ้นต่อไป
โอ้อันนี้ก็น่าสนใจกว่าคืออย่างอ่ะ เนี่ยมันเหมือนจานสีอะค่ะ
แล้วมีตัวตรงกลางอยู่ตรงกลางใช่ไหม กลมๆตรงกลาง
หรือว่าเอาอันนี้มาใส่ตรงนี้
ลองแกะดูสิ
แล้วเราก็บังตุ๊กตาแล้ว
ไม่เป็นไร นะคะ
อ๋อมันเป็นตุ๊กตาล้มลุก
จริงเหรอ
อาจารย์ดูนี่ นี่คือตุ๊กตาล้มลุก อ๋อ
อ๋อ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 
เอาอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยหรืออย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยจานเนี่ยดูในตรงกลางมีก้นหนึ่งนี่นะ อาจารย์วาง เอาตุ๊กตาใส่สิ ใส่ตรงกลางสิ แล้วให้ยังไง อ๋อเป็นเกมเพื่อจะให้เราเอา
ใช่
ใส่เข้าในหลุม อืม อ๋อ
<laughs> แบบนี้ง่ายได้แล้วค่ะ ง่ายมาก
อะไร
จบ
อะไรของเธอเนี่ย
จบเรื่องจบราวมาก
ขอลองเล่นสิขอลองเล่นสิ โอ้ก็โอเคนะ
ระหว่างนั้นหนูก็มาดูอันต่อไปคืออีหยัง มันเหมือนมันเขียนว่าช็อกโกบอลอะ
ยัง เหรอคะ ดูสิ
แกะเลยไหมคะ
ลองแกะดูก็ได้ค่ะ
หรือว่ามันเป็นขนมที่เรากิน
อืม มันจะหมดอายุหรือยังล่ะ
เฮ้
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่เขาบอกว่าครบรอบ50ปี นะคะ
เฮ้ยมันเหมือนแกะได้
อ๋อ ก็คือเป็นกล่องใส่ขนมแต่ไม่มีขนมนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกหนูก็นึกว่าอะไรรู้ไหมคะ
คืออะไรคะ
มันคือกล่องยางลบที่มันจะแบบว่าดึงออกมาปุ๊บ
อือฮะอือฮึ
หาย ดึงออกมายัง
อือฮะ อ๋อโอเคอ่ะ แล้วสุดท้ายที่เราจะต้องใส่เข้าไปคือ นกที่มีเสียง
แล้วมันใส่ตรงไหน นี่ไงนกที่มีเสียง
นกมีเสียงร้องพอดีเลยอันนี้ฝาใต้ฝามานะคะมันจะมี
ใช่
ที่ใส่ฐานนะคะ เป็นแบบหัวแฉกเนาะ
หัวแฉก
เธอดูด้วยนะในครบครบนะ
ว้า บวก
อือหือ ใส่ฐานแบบ LR 44
แบบนี้ไหมอ่ะ
หาก่อนนี่ไง
โอ้ my god โคตรไว
LR 44คุณพ่อเตรียมไว้แล้ว
โอ้ my god โคตรไวโคตรไวโคตรไว
เอาเลย
ที่รู้คือแกะยังไง เอ้ย เอา
อึ๊บ
เอานะเดี๋ยวนะ
อึ๊บ อ่ะเปลี่ยน เอง เดี๋ยวขอเวลาให้พี่กบุญ หมุนไขควงก่อนนะคะ ลองงัดดูที่ได้ยัง อ่ะโอเค มันจะมีข้างในมีฝาฐานเนาะ
แล้วตรงนี้ต้องแกะไหม
ไม่ต้องแกะค่ะ
โอเค
ใส่ฐาน
แล้วแต่มันก็ไม่ได้ดี
ปิดฝา ที่เสียงละอ่ะใกล้ๆสิ ตีฝาตีปากตีปากตีปาก อ้าวคุณพ่อเขาตีสิวางพื้นนะ อึ๊บไก่ดิ ตีตรงปลายปาก แปลไม่ออกสักคำเลย
เราต้องใช้ Google Translate
ตัวกูก็ทานสเลดใช่ไหมว่าเขาพูดว่าไงใช่ไหม
อ้าวแล้วมันก็ปิดนะ
ไงตีทีเดียว อย่าตีฉันแรงอย่างนี้หรอ โอเคก็แกะ อย่ามาเกาะแกะเกาะแกะฉันหน้าอย่างนี้เลย
โอเค พูดมากเหมือนเฟอร์บี้เลยอ่ะ มันพูดมากเหมือนเฟอร์บี้ มันพูดเยอะกว่าเฟอร์บี้ด้วยซ้ำ
ก็แกะก็แกะ
มันพูดมากกว่าเฟอร์บี้อีกอ่ะ
โอ้โหก็คือต้องตีปลายปากนะยังไม่ตีไม่ต้องตีหัวนะ เนาะตีปลายปาก โอเคสำหรับฮะ
อันนี้ สนุก
สำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย